สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เอาเมนูอ่อมน่องงัวมาฝากเด้อค่ะพี่น้อง น่องงัวนี่ก็เป็นน่องงัวของน้องสาวค่ะ น้องสาวเพิ่นงัวเพิ่นออกลูกค่ะพี่น้องก็เลยเอาน่องงัวมาฝากเอื้อย ก็ได้ผู้ละถ้วยบ่หลายดอกค่ะพี่น้องก็เลยเอามาอ่อมสู่เพื่อนๆเบิ่งมาสู่เพื่อนๆกินนำค่ะพี่น้อง เครื่องแกงอ่อมของแม่ป้าก็จะมีตะไคร้หัวหอมพริกเด้อค่ะ เอามาตำใส่กันทีนี้ก็เอามาคั่วใส่กับน่องงัวที่เพิ่นได้มาเนาะค่ะน่องงัวนี่ก็ต้มสุกแล้วค่ะ ก็เลยบ่ได้ต้มโดนค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีผงชูรสค่ะ ใส่พริกลูกโดดลงไปนำเด้อค่ะพี่น้อง มักกินแบบจั๊วๆก็ใส่บักพริกลงไปนำค่ะ เติมน้ำปลาแดกลงไปจักหน่อยค่ะ เพิ่มความนัวค่ะพี่น้อง
ใส่ส่ำนี้ก็พอ บ่ต้องใส่หลายมันสิเค็มพี่น้องเอ
นี่เด้อจ้า
้ ย
เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารอีสานบ้านบ้านเราง่ายง่าย
อื้อไข่สาบักใหญ่หนึ่งพี่น้องพู้นน่ะ
แซ่บคือกันค่ะพี่น้องพู้นน่ะมีแต่น้องมีแต่อั่นไข่สา
อื้อ
เอิ้นไข่สาเนาะค่ะเนาะไข่สาบักใหญ่เลย เอามาให้แกงหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ล่ะจ้าแกงอ่อมน่องงัวก็สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้องก็เลยใส่ผัก ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักลงไปก็มีอ่าใบผักอีเลิศค่ะ ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ผักสุกค่ะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
อื้อหือ
แกงอ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าบ่ได้กินโดน โอ้ย หอม หอมค่ะพี่น้องหอม อั่น น่องงัวใส่กับผักหลายหลายอย่างเนาะค่ะ แซ่บ ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง ไปซื้อเขาเอามันก็บ่แม่นน่องงัวออกเองเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่แซ่บแบบนี้เด้อค่ะ